สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ มาเจอกันกับพีชชี่เหมือนเคยนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตข่าวสารแมนยูกันสักนิดนึง แม้ว่าช่วงนี้นะคะ เหล่านักเตะจะเริ่มทยอยไปเก็บตัวเข้าแคมป์ทีมชาตินะคะ เพราะว่ามีช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์ บางชาติก็อุ่นเครื่อง บางชาติก็ฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกอะไรแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะข่าวเรื่องข่าวมันอาจจะเบาๆหน่อย แต่ว่าตอนนี้แมนยูข่าวไม่เบานะจ๊ะ มีหลายประเด็นร้อน แล้วเป็นประเด็นแบบใต้เตียงดาราทุกคน โคตรโคตรโคตรจะใต้เตียงดารานะคะก็ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพีชชี่นะคะ ก็จะมาเจอกันแบบนี้เป็นประจำในทุกๆวันยกเว้นวันที่ติดภารกิจจริงๆนะคะ ที่จะไม่ได้มาเนาะทีนี้เหมือนอย่าง headline ที่พาดไว้ก็คือเรื่องราวของจาดอนซานโช อยู่ต่อหรือพอแค่นี้กับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ทีนี้ ข่าวล่าสุดอัปเดตล่าสุดก่อนแล้วกันนะคะ เชื่อว่าทุกคนน่าจะพอรู้เรื่องของซานโชอยู่แล้วแหละ แต่ข่าวล่าสุดเนี่ยก็คือ เหมือนซานโชเนี่ย ที่เขาไม่พอใจกับสิ่งที่เอริกเทนฮากออกมาให้สัมภาษณ์ใช่ไหม แล้วมี Daily Mail ค่ะ เขาบอกว่า เหตุผลที่ทำให้จาดอนซานโชเนี่ยไม่พอใจ กับการเลือกปฏิบัติของเอริกเทนฮาก เขาบอกว่าในทีมในการฝึกซ้อมมันปฏิบัติแบบไม่เป็นธรรม แล้วเขาก็เอาตัวเองเนี่ยไปเปรียบเทียบกับกรณีของอันโตนีอีกหนึ่งนักเตะในตำแหน่งใกล้ๆกัน แต่อันโตนีเล่นทางขวา จาดอนซานโชเนี่ยเล่นทางซ้าย คือ Daily Mail เนี่ยเขาออกมาบอกว่าเหมือนซานโชเองรู้สึกว่าทำไมทีกับอันโตนีผลงานก็ไม่ได้สม่ำเสมอ แต่ว่าได้ลงสนามอย่างต่อเนื่อง เขาก็เลยรู้สึกแบบน้อยอกน้อยเนื้อน้อยใจกับสถานการณ์ของตัวเองอะไรแบบเนี้ยนะคะ ซึ่งเหมือน Daily Mail เนี่ยก็พยายามสอบถามไปที่ Manchester United จริงๆว่า เอ๊ะ แหล่งข่าววงในใน Old Trafford มีใครพอจะรู้ไหม บอกได้หรือเปล่า ว่ามันเป็นอย่างที่ เขาลือกันไหมว่าจาดอนซานโชเนี่ยน้อยอกน้อยใจโดยเฉพาะกรณีของอันโตนี ซึ่ง เขาก็ว่ากันว่า ไทโอแหล่งข่าววงในในโอลด์ทราฟอร์ดก็ปฏิเสธเรื่องนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ปัญหาที่มันเกิดขึ้นภายในสโมสรภายในห้องแต่งตัว ของ Manchester United เนี่ยคืออะไร แต่ว่า Daily Mail นะคะมีบอกเพิ่มเติมว่า เทนฮากเองก็เหมือนจะไม่ได้พอใจกับสิ่งที่จาดอนซานโชออกมาโพสต์นะตอนนี้ก็เตรียมที่จะเรียกซานโชเข้ามาพูดคุยเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าสุดท้ายแล้วกรณีของจาดอนซานโชเอริกเทนฮากแล้วก็สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมันจะจบลงแบบไหนลงเอยแบบไหนจะ happy ending ไหมหรือว่าจะต้องแยกย้ายกันไป ทีนี้พีชี่ก็เลยอยากจะเอาเรื่องของจาดอนซานโชเนี่ยมาเล่าย้อนไทม์ไลน์ซิว่ามันเป็นอย่างไรบ้างตั้งแต่จาดอนซานโชย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจนแมนยูเข้าสู่ยุคใหม่ในการคุมทีมของเอริกเทนฮากมันมี เรื่องราวระหว่างจาดอนซานโชกับเทนฮากอย่างไรบ้างตลอดเวลา ตั้งแต่วันที่เขาย้ายตัวมานะคะคือจาดอนซานโชเนี่ยย้ายมาร่วมทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นแบบหนึ่งในดีลที่แฟนๆปีศาจแดงรอคอยเพราะถ้าใครจำกันได้มันจะมีแบบ ข่าวว่าจาดอนซานโชเข้ามาอยู่ในกลุ่ม WhatsApp ของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วแต่ว่าตกลงค่าตัวกันไม่ได้ดอร์ทมุนด์ไม่อยากปล่อย blah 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 เป็นตำนาน 48 ชั่วโมง 1 คนเลยของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะแต่ว่าในท้ายที่สุดเนี่ยจาดอนซานโชก็ได้มาเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ย้ายมาร่วมทีมแมนยูเมื่อตอนซัมเมอร์ปี 2021 ตอนนั้นที่ย้ายมาเนี่ย73 ล้านปอนด์นะคะเซ็นสัญญายาว 5 ปีจนถึงปี 2026 ณ ตอนนี้ปี 2023 นั่นหมายความว่าเหลือสัญญาอีก 3 ปีด้วยกัน ทีนี้ตอนย้ายมาคนที่อยากได้จาดอนซานโชมาร่วมทีมเนี่ยคนนั้นคือโอเลกุน่าโซชาแต่ว่ามาอยู่กับโซชาได้ไม่นานเพราะว่าในฤดูกาล 2021 ถึง 2022 เนี่ยก็น่าจะจำกันได้ว่ามันเป็นช่วงที่โซชาฟอร์มไม่ดีมีกระแสโซชาเอาจนสุดท้ายเป็นราฟ รังนิกเข้ามาทำหน้าที่แทน มาดูในฤดูกาล 2021 ถึง 2022 แล้วกันนะคะคือมันก็เป็นยุคคาบเกี่ยวระหว่างโอเลกุน่าโซชากับยุคของราฟ รังนิกที่เข้ามาเนี่ยเจดอนซานโชลงเล่นทุกรายการให้กับปีศาจแดงนะคะ38 นัด 38 นัดเนี่ยแบ่งเป็นในลีก 29 นัดยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 1 นัด FA คัพ 1 นัดลีกคัพ 1 นัดผลงาน 38 นัดโดยรวมถือว่าดีหรือเปล่าก็ต้องยอมรับว่าไม่ค่อยดี เพราะว่า จ่าย 3 ยิงไป 5 ถ้าบอกว่าทำไมถึงเรียกว่าไม่ดีเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปดูผลงานตอนที่จาดอนซานโช อยู่กับดอร์ทมุนด์แล้วฟอร์มแรงจนแมนยูซื้อมาในราคา 73 ล้านปอนด์มาร่วมทีมเนี่ย ตอนซานโชอยู่กับดอร์ทมุนด์นะ ลงเล่นให้กับดอร์ทมุนด์ทุกรายการนะคะ137 เกมยิงได้ 50 ประตูมีแอสซิสต์57 ครั้งนั่นหมายความว่า ในทุกๆ2เกมครึ่งไม่ถึง2เกมครึ่งด้วยซ้ำจาดอนซานโชจะต้องมีประตูเกิดขึ้นกับดอร์ทมุนด์ณตอนนั้นนะแล้วก็ยังมีแอสซิสต์อีกซึ่งแบบสถิติมันดีแต่ในฤดูกาลแรก กับแมนยูอาจจะไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ แล้วตอนที่ย้ายมาอยู่กับแมนยูช่วงแรกๆนะคะในฤดูกาลที่เป็นยุคของโอเลกุนาโซชากับราฟ รังนิกเนี่ยตำแหน่งประจำที่เจดอนซานโช จะได้ลงส่วนมากก็คือตำแหน่งปีกซ้ายนี่แหละ มีขยับไปเล่นเป็นปีกขวาบ้าง8นัด มีหน้าต่ำนัดหนึ่งหน้าเป้านัดหนึ่งแต่ทั้งหมดทั้งมวลโดยส่วนมากเนี่ยก็จะเล่นในตำแหน่งปีกซ้าย แต่ว่าพอเข้าสู่ฤดูกาล 2022-2023 เอริกเทนฮากเข้ามาทำหน้าที่แทน ทีนี้พอตั้งแต่ที่เอริกเทนฮากเข้ามาทำหน้าที่แทนในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยจะว่าไปซานโชก็ถือว่าได้ลงสนามบ่อยนะคะ เพราะว่าได้ลงสนาม 41 นัดรวมทุกรายการ เยอะกว่าปีก่อนหน้านั้นอีกแต่อาจจะด้วยสภาพร่างกายที่ไม่ได้มีปัญหาการบาดเจ็บเยอะแต่อย่าลืมมันมีช่วงที่เทนฮากเนี่ยปล่อยให้ซานโชกลับไปจูนจิตใจตัวเองเดี๋ยวพิชชี่ค่อยๆไล่ไป มาดูสถิติการลงสนามของเจดอนซานโชก่อน ในยุคเจดอนซานโชกับเอริกเทนฮากเนี่ยนะคะลงสนามไป 41 นัดในทุกรายการแต่ผลงานมันก็ยังไม่ค่อยกระเตื้องขึ้นยิงประตูได้มากกว่าเดิมค่ะยิงไป 7 ลูกแต่แอสซิสต์ 3 เหมือนเดิมแล้วก็ ในลีกเนี่ยอาจจะผลงานดีหน่อยเพราะว่าในลีกลงไป 26 นัดยิงได้ 6 จ่าย 3 ฟุตบอลยูโรปาลีกยิงไป 1 ประตูจาก 10 เกมที่ลง FA คัพอีก 3 นัดลีกคัพอีก 3 นัด แล้วถ้ามาดูตำแหน่ง ที่เจดอนซานโชลงเล่นในฤดูกาลที่แล้วมากที่สุดเนี่ยก็ยังคงปีกซ้าย 23 นัดด้วยกันนะคะเล่นลงเป็นปีกขวา 10 นัดเล่นเป็นกองกลางฝั่งซ้ายขยับลงมาหน่อย 3 นัดแล้วก็มีหน้าต่ำ1 นัด แต่ว่าอย่างที่พีชี่บอกไปค่ะว่าในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยริกเทนฮากเนี่ยเขาก็เห็นว่าเฮ้ยเจดอนซานโช คุณมีปัญหาเรื่องของจิตใจหรือเปล่ามีปัญหาเรื่องของสภาพร่างกายหรือเปล่า ก็เลยทำให้เอริกเทนฮากตัดสินใจเลือกที่จะส่งเจดอนซานโชอ่ะงั้นคุณไปพักเลยไปพักให้เต็มที่ก็ส่งไปพักฟื้นแบบส่วนตัวแล้วก็ส่งทีมงานตามไปฝึกซ้อมด้วยนะไกลถึงฮอลแลนด์แล้วก็ไปพักใหญ่ๆจนหลายๆคนก็รอว่าอ่ะไปครั้งนี้กลับมาเจดอนซานโชน่าจะกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดี แต่ว่าพอกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้มีโอกาสลงสนามก็ลงแข่งในศึก FA Cup ที่แมนยูเจอกับ Nottingham Forest ซึ่งเกมนั้นๆน่ะลงมาเป็นตัวสำรองอันโตนีแต่ว่าลงมาเป็นตัวสำรองอันโตนี่เล่นปีกขวาถูกไหมแต่ว่าเกมนั้นๆเจดอนซานโชไม่ได้ลงมาเป็นปีกขวานะคะลงมาเล่นในตำแหน่งหน้าต่ำแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นช่วงที่เอริกเทนฮากอาจจะดูว่าเฮ้ แล้วเจดอนซานโชเล่นในตำแหน่งไหนถึงจะดี ก็ เป็นนักเตะที่อาจจะถูกโยกไปเล่นในหลากหลายตำแหน่งแต่เยอะที่สุดเนี่ยก็คือปีกซ้ายซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ยังแสดงผลงานออกมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักจนช่วง pre-season ก่อนที่จะเปิดฤดูกาลนี้เนี่ยนะคะเทนฮากก็เลยลองจับ ซานโชไหนลองสิ ลองไปเล่นตำแหน่งอื่นดูซิก็เลยจับไปเล่นตัวบนสุดในตำแหน่ง false nine ก็มีนะคะเพื่อไปอยู่ false nine จะดีหรือเปล่าเพราะว่า ด้วย skill ของซานโชเองอริเทนฮากเขาก็มองว่า ด้วยสไตล์ของซานโชเนี่ยอาจจะไม่ใช่สไตล์ที่อยู่ริมเส้นแล้วเลี้ยงบุกทะลุทะลวงคู่แข่งเพราะอย่างที่เราเห็นกันว่าซานโชเนี่ย ดูเหมือนเขาแบบ ถ้าใช้คำแบบวัยรุ่นวัยรุ่นแบบ ป๊อตป๊อตนิดนึงอะนึกออกป่ะแบบไม่ใช่เหมือนแบบอันโตนี่หรือว่าแรชฟอร์ดที่แบบอยากจะกระชากอยากจะเลี้ยงหรืออย่างแบบกานาโชแต่ว่า ซานโชเขาจะมีความแบบนิ่มๆแล้วก็เหมือนอยู่ใน safe zone ของตัวเองนิดนึง แต่ว่าด้วยศักยภาพอื่นๆน่ะการสร้างสรรค์เกมเขาก็ดีลูกจ่ายสวยๆให้เพื่อนก็มีหลายครั้งแล้วการจบสกอร์ของโจดอนซานโชโดยทั่วไปอ่ะก็ถือว่าเป็นคนที่มีมาตรฐานในการจบสกอร์ดีคนหนึ่งนะแต่พออาเทนฮากมองไปแบบนั้นแล้วคุณเล่นตำแหน่งปีกซ้ายไม่ work เอาไปลองเล่น false nine ดูเลยแล้วกันอาจจะดีก็ได้แต่ปรากฏว่าพอไปเล่นในตำแหน่งนั้นน่ะก็ ยังไม่ได้มีผลงานอะไรที่มันโดดเด่นขึ้นมาไม่ว่าจะเล่นตำแหน่งไหนก็ไม่โดดเด่นสักที ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเทนฮากก็คงคิดแหละว่าจะเอายังไง ทีนี้มีข่าวลือเหมือนกันนะคะว่าในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยที่แมนยูมีการผ่องถ่ายนักเตะออกจากทีมอยู่เยอะมากๆจริงๆอ่ะหนึ่งในคนที่ เอริกเทนฮากอนุญาต ให้ย้ายทีมได้ก็คือโจดอนซานโชนะทุกคนแต่ว่าก็อย่างที่เรารู้กันว่าสุดท้ายแล้วซานโชก็ไม่ได้ย้ายไปไหนแล้วซานโชก็อยู่กับทีมเหมือนเคยนะแล้วมันอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าไปดูโจดอนซานโชผลงานในช่วง pre-season ผลงานในช่วง pre-season ของโจดอนซานโชก็ไม่ได้แย่นะคะเหมือนกันกับฤดูกาลที่แล้วไม่รู้มันเดจาวูหรือเปล่าเพราะในฤดูกาลที่แล้วอ่ะผลงานตอน pre-season ก็ทำได้ดีเหมือนกันแต่มันกลายเป็นว่ามันดีแค่ตอน pre-season ไงทุกคนพอเปิดฤดูกาลมาเริ่มฤดูกาลใหม่มาผลงานมันกลับไปอีรอบเดิมแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไอ้คำว่ากลับไปอีรอบเดิมเนี่ยมันก็เพราะว่าจดอนซานโชไม่ได้รับโอกาสได้ลงเป็นตัวจริง เพราะว่าตั้งแต่เกมแรกนะแมนยูชนะวูฟแพ้สเปอร์ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ และก็เกมล่าสุดกับอาร์เซนอลที่ไม่มีชื่อ เพราะฉะนั้นไอ้3เกมแรกอะถามว่าจาดอนซานโช่ได้ลงสนามไหมได้ลง แต่ว่าลงสนามในฐานะตัวสำรองทั้งหมด แล้วไอ้ที่ว่าลงสนามตัวสำรองเนี่ยนะ มีเวลาอยู่ในสนาม 76 นาทีเอง ก็ถือว่าไม่ได้เยอะเลยนะคะ ที่จาดอนซานโช่ได้รับโอกาสลงสนามในช่วงซัมเมอร์นี้ในช่วงฤดูกาลนี้ แล้วเกมล่าสุดกับอาร์เซนอลก็ไม่มีชื่อติดกับทีมเลยด้วย ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นประเด็นแบบเป็นประเด็นหนักมากๆจริงๆอ่ะถ้าถามเพื่อนๆเพื่อนๆคิดว่ายังไงกับจาดอนซานโช่ กับ การออกมาให้สัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากที่บอกว่าเพราะว่าจาดอนซานโช่ทำผลงานในการซ้อมไม่ค่อยดี คือเขาบอกว่าเหตุผลที่ไม่เรียกติดทีมนี่คือสิ่งที่เทนฮากออกมาให้สัมภาษณ์พี่ชี่เล่าย้อนไปนิดนึงแล้วกันเผื่อใครจะอาจจะตกหล่นไปบ้างคือเขาบอกว่าไอในช่วงนั้นเนี่ยเหมือน ทัศนคติ ที่ ในการฝึกซ้อมเนี่ยของจาดอนซานโช่เนี่ยมันไม่ค่อยดีแล้วยิ่งมีโพสต์ของจาดอนซานโช่ออกมาอีกแล้วเพื่อนๆอย่าลืมนะ จริงๆแล้วนะตอนนี้ถ้าไปดูใน list ค่าเหนื่อยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจ่ายให้กับนักเตะในทีมปีศาจแดง คนที่ได้ค่าเหนื่อยเยอะที่สุดในทีม มากที่สุดเลยนะก็คือจาดอนซานโช่นี่แหละค่ะค่าเหนื่อยที่ซานโช่ได้ต่อสัปดาห์นะคะ 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เยอะที่สุดในทีมเลยอันดับที่2รองลงมาเนี่ยคือราฟาเอลวาราน 340,000 แล้วรองลงมาอันดับที่3เนี่ยมีเท่ากัน2คนคือคาเซมิโร่แล้วก็มาคัส แรชฟอร์ดที่ได้อยู่ 300,000 จาดอนซานโช่เนี่ยได้เยอะที่สุดแต่ว่า เอริกเทนฮากไม่พอใจกับทัศนคติและการอุทิศตนในการฝึกซ้อมของจาดอนซานโช่จนตัดเขาออกจากทีมในเกมกับอาร์เซนอลส่วนจาดอนซานโช่เองก็ออกมาโพสต์ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเปิดโพสต์ ออกมาโพสต์ซึ่งข้อความในการออกมาโพสต์หลังจากที่เทนฮากบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้อุทิศตนอย่างเต็มที่ในการฝึกซ้อมก็คือเขาเป็นแพ้รับบาป เขาไม่ได้เป็นแบบนั้นเขาพยายามทุ่มเทอย่างเต็มที่สิ่งที่ทุกคนรู้มามันไม่จริงโอ้ ไม่รู้เหมือนกันว่าอ่ะพี่ชี่ว่าเดี๋ยวมันอย่างที่บอกไปอย่างที่ Daily Mail ได้นำเสนอข่าวมาด้วยว่าเดี๋ยวในท้ายที่สุดเนี่ยจะมีการพูดคุยกัน เทนฮากจะต้องเรียกซานโชเข้ามาคุยแหละว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมคุณไปให้สัมภาษณ์แบบนั้น หรือมุมมองของเอริกเทนฮากที่บอกว่าซานโชไม่อุทิศตนทำผลงานในสนามซ้อมได้ไม่ดีเนี่ยมันคืออะไร เอาวุ่นจริงแต่ถ้า อยากถามเพื่อนๆด้วยแล้วกันค่ะว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับกรณีนี้อยากจะให้เจดอนซานโชไปต่อกับทีมไหมหรือถ้าเป็นไปได้พักเลยหรือเปล่าปล่อย ถ้าปล่อยก็ต้องรอ winter เนาะขายแต่ขายก็จะขายขาดทุนนะทุกคนก็ต้องยอมรับเพราะฟอร์มไม่ค่อยดีแล้วตอนซื้อมาก็ไม่ได้ซื้อมาถูกด้วย73ล้านปอนด์แต่ว่าคือหลายคนก็บอกว่าเจดอนซานโชแบกรับความกดดัน มากด้วยความที่ย้ายมาด้วยค่าตัวสูงแฟนบอลรอคอยมาอย่างยาวนานแล้วก็มาอยู่ในช่วงที่ทีมเนี่ยมันมีความล้มลุกคลุกคลานเปลี่ยนกุนซือด้วยเพราะว่าอย่าลืมว่าอา3นักเตะที่ถือว่าเป็นนักเตะดาวรุ่ง ของดอร์ทมุนด์แล้วย้ายออกจากทีมด้วยค่าตัวมหาศาลที่ทำให้ดอร์ทมุนด์แบบหมุนกำไรไม่รู้จะเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็น ย้ายมาก่อนคือเจดอนซานโชต่อด้วยเออร์ลิง บราท์ฮาแลนด์และในฤดูกาลล่าสุดจูดเบลลิงแฮม ทั้งจูดเนี่ยเพิ่งจะไปอยู่กับมาดริดได้ 3-4 เกมโอ้โหยิงถล่มทลายยิงไป5ลูกยิง4เกมติด เออร์ลิง บราท์ฮาแลนด์ก็อย่างที่รู้กันได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของยูฟ่าแต่ว่า สำหรับกรณีของเจดอนซานโชเนี่ยมันยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน แล้วก็มีผลมีกระแสแบบนี้ออกมาอีก ถ้าถามส่วนตัวพิชชี่เลยนะอันนี้ส่วนตัวพิชชี่จากใจเลยพิชชี่อยากให้กลับมาคุยกัน แล้วจูนกันใหม่เพราะอย่างน้อยเขาก็ยังต้องอยู่กับเราอีกครึ่งฤดูกาลน่ะ เราก็ควรจะไม่เสีย 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์แบบฟรีๆทุกคนเข้าใจไหม มันควรจะเป็น 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ที่ win-win กันทั้งสองฝ่ายคุณลึกๆคุณอาจจะไม่ happy ก็ได้นะแต่แมนยูต้องไม่เสีย 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์แบบเสียเปล่าอะ ยังไงคุณต้องมีประโยชน์กับทีม หรือคุณก็ต้องแสดงอะไรออกมาเผื่อที่ว่าถ้าคุณจะย้ายไปในอนาคตอาชีพการค้าแข้งของจาดอนซานโชต่อจากเนี้ยมันจะได้ยังอยู่ในช่วงกราฟขึ้นอยู่ไม่ใช่กราฟลง อารมณ์ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวของจาดอนซานโชที่พีชี่เอามาเล่าให้ฟังในวันนี้ก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันมาก็แล้วกันนะคะแล้วก็ฝากกันด้วยว่าถ้าใครอยากจะได้เสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะช้อปปิ้งกับพีชี่ได้นะคะลดให้ 5% จากราคาป้ายส่งฟรีทุกออเดอร์การสั่งซื้อแต่ว่าไซส์อาจจะไม่ครบแล้วนะตอนนี้แต่ลองถามกันเข้ามาได้ที่ LINE @joypeachy นะคะแล้วก็สปอนเซอร์ท่านไหนสนใจอยากจะสนับสนุนกันและกันก็สามารถทักเข้ามาติดต่อกันได้อยากจะสนับสนุนช่องทางไหนก็ได้ Facebook YouTube TikTok ได้หมดเลยนะคะทักเข้ามาได้ที่ LINE @joypeachy เหมือนกันนะคะกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะทุกคนเอาวันนี้ไปก่อนเชื่อว่าน่าจะเป็นประเด็นกันอีกสักพักใหญ่ๆสำหรับกรณีของซาดอนซานโชนะคะก็ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคอมเมนต์พูดคุยกันได้รออ่านอยู่ว่าใครคิดเห็นยังไงกันบ้างค่ะไปก่อนนะบ๊ายบายค่ะ